สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็มาเล่นเกมที่ชื่อว่า LIVETOPIA นะคะ เย้ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ โอเค ความสนุก จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้ โอเค โอ้ ตอนนี้ละแม่มาอยู่ที่เหมือนเมือง คล้ายๆ Brookhaven นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็น เออเป็นเมืองใหม่นะคะ ซึ่งมีหลายฤดูเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องการเปลี่ยนชุดใหม่นะคะ อวตารนะคะ เราสามารถแต่งตัวได้ตามอิสระเลยนะคะเด็กๆ อืม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าแม่จะแต่งตัวแบบไหนได้บ้างนะ ทรงผมอันไหนเนี่ย เดี๋ยวดูซิ เอ๊ะ ทรงผมอันไหนวะ อ๋อ มันมีรูปร่างอื่นได้ด้วยนะคะ แม่สามารถเป็นทารกได้ด้วย โอเค แต่ไม่ต้องการเป็นคนดูนะคะ เดี๋ยวภาคสอง Brookhaven เดี๋ยวเราค่อยเล่นต่อนะคะลูก แต่ตอนนี้เราจะต้องมาเล่นเกม LIVETOPIA ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เปลี่ยนทรงผมก่อน แต่ทรงผม <coughs> ทรงผมมันเปลี่ยนที่ไหนวะเนี่ย <coughs> แม่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคะ โอ้เจอแล้วนะ เรามาเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่า เอ๊ะมีทรงผมอะไรน่ารักน่ารักบ้างนะ ไม่สวยเลยนะคะอันนี้ อืม แม่ชอบความแบบผมยาวๆนะคะ อืม ไหนดูซิ มีผม โอ้ยมีผมน่ารักเยอะแยะเลย อืม มีผมน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย โอเค เป็น Scarlet Witch ไหมโอ้ยอันนี้สวยจังเลยนะคะ โอเค ได้ทรงผมแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูชุดซื้อ อืม ชุดแม่มันเป็นแอเรียลมาก่อนแล้วว่าทำไงดี แม่จะถอดอันไหนออกได้บ้างนะ สวยมากเลย ไหนดูซิ อืม เด็กน่าจะชอบเนาะ มันมีอะไรที่แต่งตัวได้สวยมากๆเลย อืม เฮ้ย แม่กลายเป็น คุ้นๆนะ มีใครจำได้หรือเปล่า ลองลองดูซิ มีใครจำได้ไหม มีใครจำได้หรือเปล่า แม่แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย แม่แต่งตัวเป็นเมแกนเนี่ยจำได้หรือเปล่า เมแกนอุ้ยตายแล้วอะไรเนี่ยหมากระเป๋าเหรอ <laughs> น้องอีคิวเป็นหมากระเป๋าไปแล้ว อืมตายแล้ว อีคิวกลายเป็นหมากระเป๋าไปแล้วนะคะ อืม แต่ว่าเสื้อแต่ว่าเสื้อในอะเสื้อที่มันเป็นเสื้ออันเนี้ย แม่ไม่สามารถเอาออกได้นะสิ โอ้ตายละ มันมีเอวิเอ่อ ตัวละครอื่นๆด้วยเหรอไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อืม เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังแม่นะลูกโอเคเอาสูตรนี้แหละ แม่กลายเป็นหุ่นยนต์ robot ไปแล้วนะคะ อืม
ฉันชื่อเมแกน ฉันต้องการหาบ้านอยู่ และตอนนี้ใครจะให้ฉันอยู่บ้านบ้าง ฉันจะเข้าไปจัดการพวกแก ฉันเป็นหุ่นยนต์
โอเคนะคะตอนนี้เมแกนก็จะเตรียมหาบ้านแล้วนะคะ ดูก่อนนะคะว่าเมแกนจะหาบ้านที่ไหนได้บ้าง แต่ว่าเราไม่มีรถเลยอะ vehicle vehicle อันนี้โอเค เราต้องหารถก่อนนะคะ โอเคไม่ได้รถแล้ว โอ้ตายแล้วขับรถแรงไปหน่อย ความเร็วก็อยู่ที่สามสิบแปดนะคะคุณตำรวจอ้าย อย่าจับฉันนะคะฉันเป็นหุ่นยนต์เด้อ อืม แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปสร้างบ้านที่ไหนอะสิ มีบ้านหลังไหนให้เมแกนไปอยู่ได้บ้าง อืม นี่ละกันมาอยู่บ้านหลังนี้ อ๋อนี่ไง เอาแล้วเข้าไม่ได้อะ อืมโอ้ยเราไปหาบ้านอยู่ก่อน มันมีบ้านหลายหลังเลยนะคะ เอาบ้านที่อบอุ่นแล้วกัน บ้านเมแกนที่อบอุ่น ไม่มีเลยมันมีแต่บ้านหลังแบบล้นๆ โอเค บ้านของเมแกนก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ และทุกคนจะต้องเตรียมใจเอาไว้
เมแกนนะคะก็ได้เข้าบ้านไปรอแล้วนะคะตอนนี้ ตุ๊กตาจะต้องนั่งรอนะคะ ไม่ได้ถ้านั่งอันนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ได้เลยนะคะเมแกนต้องนั่งเฉยๆแบบนี้นะคะ อืม เมแกนก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ บ้านของคุณแม่ไม่รู้หลังที่เท่าไหร่เนาะ โอเค ตุ๊กตาสามารถเล่นเปียโนได้ด้วยนะคะ
ฉันจะเล่นเปียโนให้เธอฟัง ตั้งใจฟังนะ
เล่นเปียโนสิ ไม่ได้ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์
ฉันขอโทษด้วย เพลงติดลิขสิทธิ์ฉันไม่สามารถเล่นได้ เอาเป็นว่าให้ฉันทำอย่างอื่นแล้วกันนะ
โอเคนะคะ เพลงติดลิขสิทธิ์นะลูกเพลงนี้เป็นของบีโธเฟนนะคะ แม่ไม่สามารถเล่นให้ได้จริงๆเลย โอเค ตอนนี้เมแกนก็จะต้อง หาพื้นที่ส่วนตัวแล้วนะคะ อืม ตอนนี้เจ้าของบ้านก็มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฉันคือเมแกน ฝากตัวด้วยนะ ฉันรักเธอ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ วางใจได้ ฉันจะดูแลเธอเอง
โอเคนะคะ ตอนนี้เมแกนก็มีเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค <coughs> ตอนนี้อยากให้เมแกนทำอะไรพิมพ์มาได้เลยนะ อืม <coughs> ตอนนี้เมแกนก็ <coughs> โอเค
นี่เธอตามเข้ามาสิ ฉันจะเปิดอะไรดีๆให้เธอดู เธอเห็นไหม นี่คือข้อมูลลับที่ทุกคนในเมืองนี้ฉันรู้หมด ไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้ ทุกอย่างจะถูกจะถูกบันทึกลงที่นี่ เธอปลอดภัยแน่ ฉันสัญญา
โอเคนะคะ เรามีข้อมูลของเมือง LIVETOPIA นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมแกนเนี่ย ก็ได้จัดการเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้า
ฉันว่าเธอควรจะมาล้างหน้าแปรงฟันนะ อย่าช้า
ตอนนี้เมแกนก็ต้องการให้เพื่อนของเมแกนนะคะ ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ
ตามฉันมาที่นี่ อย่าให้ฉันร้าย
ตอนนี้ห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย โอ้น้องบอลเหรอน้องบอลใส่ชุดใหม่เหรอ
เข้าไปอาบน้ำได้แล้ว อย่าช้า ฉันไม่ชอบการช้า
โอเคน้องต้องมาแปรงฟันนะลูก น้องมายานน้องต้องไปแปรงฟันนะลูกนะ อืม น้องบอลออกไปก่อนนะคะ เมแกนต้องการความสบายใจนะคะ ไม่ฉะนั้นเมแกนจะฆ่าทุกคนในบ้านนี้นะ
ฉันจะรอเธอที่นี่ ทำธุระให้เสร็จ ดีมาก ฉันรู้ว่าเธอกำลังหิวนะ ฉันจะไปหาอาหารมาให้
ตอนนี้นะคะ เมแกนจะต้องทำอาหารให้กับเจ้าของบ้านนะคะ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อืม กำลัง cooking นะคะ
เธอเสร็จหรือยัง มานั่งสิ ฉันเตรียมอาหารไว้เธอแล้ว ทานซะ เพื่อนรักของฉัน
โอเค หนูต้องทานอาหารที่เมแกนทำให้นะ น้องต้องทานอาหารที่เมแกนทำให้ก่อนนะคะ นั่งเลยค่ะ น้องบอลอย่านั่งลูก น้องบอลลุกก่อนนะครับ ตอนนี้เมแกนกับเพื่อนจะต้องทานอาหารนะคะ น้องจะต้องทานอาหารที่เมแกนทำให้นะคะ น้องต้องไปนั่งเก้าอี้นะลูกนะ น้องต้องไปนั่งเก้าอี้ก่อนนะคะลูกโอเค น้องแมวสวัสดีค่ะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนจะกบฏแล้วนะคะ ไม่ยอมฟังเมแกนนะคะ
ฉันบอกให้เธอไปนั่งที่โต๊ะตรงนั้น ฉันนำอาหารไว้ และถ้าเธอไม่ทำตามกฎแล้วก็ ฉันคงจะต้องฆ่าเธอ ให้ตายที่นี่ ฉันไม่อยากร้ายนะ แต่เธอทำให้ฉันร้ายเอง ฉันรู้ ความน่ากลัวนี้ จะต้องเกิดขึ้น ไปนั่งที่เดิมซะ ก่อนที่ฉันจะฆ่าเธอ
ตอนนี้เมแกนนะคะ เริ่มอาละวาดแล้วนะคะ
เธอเปิดเพลงอะไรของเธอนี่ฉันจะฆ่าเธอซะ มันติดลิขสิทธิ์นะ ออกไปเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เมตอนนี้เพื่อนของเมแกนก็คือเป็นกบฏไปแล้วนะคะ ไม่สามารถคุม control ได้อยู่ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เพื่อนของ เมแกนก็ถูกกบฏ เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องออกไปจากที่นี่นะคะ
ฉันจะต้องหา คนที่อยู่บ้านใหม่แล้วล่ะ เจ้าของบ้านนี้ ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ
เมแกนจะต้องหาบ้านใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า เด็กสาวคนนั้นได้ถูกฆ่าตายในบ้านหลังนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันจะไปหา คนที่ เป็นเพื่อนกับฉันได้ ฉันจะต้องถูกวางใจเป็นอันดับหนึ่ง และไม่มีใคร ขัดขืนฉันได้ <laughs> ทุกคนจะต้องเป็นมิตรกับฉัน
เมแกนโดนรถทับตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ย โอเคนะคะ เมแกนได้ถูกรถชนตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่วิญญาณของเมแกนนะคะ น่าเศร้าจริงๆเลย เพื่อนที่ดีคนนี้ได้ตายลงแล้วนะคะ น่าเศร้ามากเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่วิญญาณที่ยืนเฉยๆนะ เมแกนผู้น่าสงสาร โอเคนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เมแกนเพื่อนรักได้จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักคุณแม่ด้วยเด้อ รักเด็กๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฉันจะรอเธอเพื่อนใหม่ของฉัน